สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับช่อง พังบัวตองสายจ๊วดนะครับ นี่ มื้อนี้ก็สิมีเมนูนะครับ นี่ กำลังเฮ็ดครับผม นี่ก็แผนกก่อไฟครับ นี่ครับ แผนกก่อไฟครับพ่อแม่พี่น้อง
ไฟไหม้
มื้อนี้มา เฮ็ดกับข้าวอยู่ กกหลักช้างครับ
มากินข้าวอยู่ ในป่าเลี้ยงช้างครับมื้อนี้
นี่ครับแผนกตำพริกครับ
ครับ นี่กำลังสิตำพริกครับมื้อนี้
มื้อนี้เมนูอะไรครับ ท่านได้บอกอยู่ครับ
มื้อนี้ว่าสิต้ม ไก่ใส่ใบบักขามครับ
นี่ครับ
ปลา
ไก่ป่าบ่ครับ แม่นครับ ไปไก่ แต่ไก่ป่ามาครับผม
ไก่ป่า ก็เลยสิต้ม ซดน้ำฮ้อนๆ เพิ่นว่า กิน ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า อันกินข้าวอยู่ท่งอยู่ท่ามันแซ่บนะ ก็เลยอยากมากิน ข้าวอยู่ป่าเบิ่งมันสิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่
ครับผม มากินลองเบิ่งครับ
สิมากินลองเบิ่งครับ
นี่ก็ใบบักขามนะครับผม
นี่ใบบักขามครับนี่
ใบบักขามอ่อนครับ
ต้ม
ตำเครื่องบ่ครับ
ตำเครื่องครับ
คนแฮงดีเด้อครับนี่ คนแฮงดี เหงื่อตอก เหงื่อออกว่าซั่นครับ เหงื่อซัดออกซัดออก
มันฮ้อนเอานะ
คนแฮงดีครับ นี่ เครื่องปรุงครับ ข้าวสองกระติบพุ่นเด้ครับผม กินบ่เบิดดอกครับมื้อนี้
มันแซ่บ
นี่ก็
ไฟก็ไหม้แล้วนี่
แผนกดังไฟครับ
ก่อไฟ
เฮาก็ใส่สมุนไพรนำครับมื้อนี้ นี่ครับ บรรยากาศกินอยู่ในป่าครับ มา เอาช้างลงมาล่ามครับ นี่พังบัวตองครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง พังบัวตอง เฮาก็ถ้าตำเครื่องแล้วเด้อครับ จึงมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
น้ำเริ่ม
บัดนี้
ใส่
น้ำเดือดแล้วเด้อครับ น้ำเดือดก็สิใส่เครื่องนะครับบัดนี้
ใส่หยังตำพริกลงแล้วครับนี่
นี่ เครื่องครับ ตำเครื่องใส่แล้วครับ น้ำเดือดแล้ว
แซ่บบ่
นี่ครับ นี่ครับพ่อครัวของบัวตองเด้อครับนี่ เป็นเชฟครับมื้อนี้ นี่ครับผม ต้มเครื่องครับผม นี่ครับผม
มึงได้กินเนาะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเฮ็ดหยังครับเพราะนั้น
ใส่เนื้อตัว
เอาไก่ใส่หม้อเอาเนื้อไก่ใส่หม้อ
น้ำมันเดือดเลย
ต่อไปก็สิเอาไก่ใส่นะครับ เป็นไก่ป่าเด้อครับนี่
บ่ต้องย่างเหยียบ
เฮา
เอาทำมาจาก
ไก่ป่ามัน
บ้านแล้วครับ
ครับผมเฮาฟักมาแล้วครับ นี่ครับ หลายเติบได้ครับมื้อนี้
ไก่สองตัวเนาะ
น้ำเดือดฟดบุกรัวรัวรัว
ไก่ป่า
นี่ครับ ต้มไก่ครับ ต้มไก่ใส่ใบมะขามด้วยครับ นี่ครับเชฟของเฮา
สิแซ่บคือเพิ่นว่าบ่น้อ ว่ากิน ข้าวอยู่ ไปทุงไปทากินข้าวแซ่บ
คนเฮ็ดก็เฮ็ดได้ครับผมคนถ่ากินก็นั่งอยู่ได้ครับนี่ครับ
มื้อนี้เฮาเลยลองมาเฮ็ดอัน ต้มไก่อยู่ในป่าเบิ่ง กินข้าวในป่าเลี้ยงช้างสิแซ่บส่ำใดน้อมื้อนี้
นี่ครับบรรยากาศก็สร้างอยู่ทั้งข้างครับ
แม่นบ่พ่อใหญ่ แก้ว
แก้ว
พริกอย่างเดียววะ
นี่ครับ
ฮะ
สร้างครับสร้างอยู่ในป่าครับ
มันบอกมันมีเราโซ่โบราณมา มันรอลงกิน
นี่ครับ กำลังต้มครับผม
เว้าเล่าก็ได้ดอก
นี่กระถามันสุกด้วยครับ นี่ ครับ
มันเปื่อยแล้ว
ปรุงยังครับนี่
เอารสดีครับรสดี
รสดี
นี่ครับผงนัวครับคือผงชูรสบ้านเฮานี่แหละครับผงนัวผงนัวผงแซ่บ
นี่ครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่ สลายแซ่บหลายคือว่าเหรอครับ
ใส่วัดฮ้อได้กะสันนะ
ไม่มันแมนบ่เอาสันว่าสันแล้ว
โอ้บ่หลายเนาะเรียนละโอ้ยอะไรละ
แมนบ่ <laughs>
บ่มีตัวนี้บ่แซ่บเลย
นี่ครับ
ใส่ผงนัวลงไปแล้วครับนี่ รอให้ไก่เดือดแล้วครับมัน
นี่ครับผม กำลังหอนๆเลยครับ
วัวลืมไปไหน
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศก็
เลี้ยงช้างอยู่ในป่าก็มากิน เอาในป่าเด้อ
หาน้ำ
นี่ครับผมบรรยากาศสร้างก็อยู่ทั้งข้างครับ
นี่ อันคนสมัยใหม่ บ่เคยฮู้จักแนวนี้ นี่ของคนสมัยโบราณนี่เขาเฮ็ดพะเนียดสองหน้า
เขาเอิ้นว่าหยังนี่
คือเอายัง
พะเนียดสองหน้ามึงทายไปนั่น
ท้ายแล้วนี่ดี
พะเนียดสองหน้าใส่นกขอดนี่ของคนโบราณแต่กี้เฮ็ด
เคยเห็นบ่พี่น้องนี่
เคยเห็นวานพี่น้อง
เออ
นี่ คนคู่มือบ่ฮู้จักว่าเป็นอีหยังบักตองลงแตงเลยขันนกมันบินมาเหยียบตรงนี้ปั๊บนี่มันตบมันก็อยู่ในนี้นกขอดดากแดงนกขอดน้อย มาทางนี้กันมาอีกตัวหนึงก็จบปั๊บเนี่ยยังสิ
สุดยอดครับ
นี่เป็นของเก่าๆของแก่ๆเฮาเฮ็ด
ครับผม
ผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดมาแตะกี้อ่ะ แค่นี้แหละครับผม
ฮะ
เอาแล้ว นี่ครับขั้นตอนต่อไปก็ใส่ ต้นหอมผักชีครับ
เริ่มเอ็มแล้วเริ่มเอ็มแล้ว
นี่ เริ่มสุกแล้วครับผม
ตาถ้วยเริ่มแจ้นแล้วเริ่มจ้าบื้นแล้ว
ไก่เริ่มสุกแล้วก็ใส่ยังครับนี่ใส่ต้นหอม
ใส่ต้นหอมครับ
ผักชีครับ
ใส่มีดหนึ่งมา
นี่ครับบรรยากาศ กินน้ำสร้างครับผม
เริ่มแจ้นแล้วเริ่มแจ้นแล้ว เอ็มบีเอ็มกับน้องนิ่งเนาะลูกน้องบุญชิมนะ
กินไก่สร้างครับผม บรรยากาศในป่ามีแต่สร้าง นี่ครับใส่
ต้นหอมกับผักซี่เหรอครับ
ต้นหอมผักชีครับนี่
เตรียมสีเอาลงกินแล้ว
ได้ที่แล้วครับได้ที่แล้ว
เดี๋ยวเราใส่เต้นด้วย นี่
เดี๋ยวกูสิ
ต้นหอมนะใส่หมด
ต้นหอมมันจะใส่โอ้ยหมดแล้ว
ใส่แล้วก็ใส่รถ
ชิมเบิ้งครับชิมเบิ้งเพราะนั้น จะได้รสชาติได้แล้วไป ชิมเบิ้งครับ
โอ้คือเย็นแต่เยอะ
ชิมเบิ้งครับชิมเบิ้งเป็นไง
เย็นโพด
คือไปครับ
แก้วแซ่บเลยครับนี่บาด
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วแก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 ้วต้มไก่อยู่ ในป่าครับนี่ เมนู
ต่อไปก็ตักลงครับตักลง
ต่อไปก็สิเอาไปกินครับเอาไปตักลุง คือห่อนตัว
ท่องคาถาวะจับหู
ห้วยจับหูมันสิเศร้าบ่ล่ะ
มันดังไฟแล้วก็มันสิฮ้อน
พื้นบ้านพื้นบ้านครับ ต่อไปก็จะปรุงลงนะครับใส่เอาลง ถ้วย นี่ก็เห็ดแจ่วครับเห็ดแจ่ว นี่ครับผม
ชอบคำใหญ่กับสดคำใหญ่ๆครับ
ใส่ของแซ่บมาหน่อย
ใส่แล้วใส่แล้ว
ลองแซ่บมาพี่มา
เอาน้ำฮ้อนใส่จักหน่อย
อ้าวนี่ครับ
ผัดของแซ่บ
ค่อยกินตัวนี้
โอ้ทั้งห่อนทั้งเหียแตก
บรรยากาศในป่าผม สร้าง ข้างหลังก็หลายครับนี่ ในป่ามีแต่สร้างเลยครับ
เอากองเขา
กระติบเขาสองกระติบครับ จัดป่ะนี้
กิน
จะกิน
โอ้ตาด้วย
มาโตมา
ตั้งขากล้องพุ่น
โอ้นั่ง บอกกล้วยนะยายเจ็ด บอกแม่บ้านก็ยายแม่บ้านโอ้ไป
ฝรั่งมันบ่มีกล้วย
นี่ครับผม
มันเว้า
ได้เวลาแล้วครับ
ไม่มัน
เจ้าเวลาแล้วจ้าด้วย
ได้เวลากินแล้ว
จ้าโดยกวงก็กลวงและแน่ละ
ที่เขาเอาลูกทุ่งอีสานกินเขาอยู่ป่า
นี่ครับผม กินเขาอยู่ป่าครับกินน้ำกันครับ
ขามแซ่บบ่
กินน้ำกัน
ใส่สดเบิ้งดูไหมครับ
เขาสดสด
ซ่อนซ่อน
สดเบิ้ง
เออ
ซิมไปซิมซิมเบิ้ง
สดเบิ้ง
สดเบิ้ง มันเป็นจังไรแล้ววะ ว่าพร้อมกัน เป็นจังไรล่ะ
แซ่บบ่
โอ้เอ็มเอ็ม
เออ
แก้ว
แซ่บแซ่บแซ่บ
แก้วแก้วแก้ว
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บน้ำกัน
ปลา หากิน
จิ้มเบิ้งจะค่ำไว้นั่น
มาครับมาพี่น้องเอ้ยมากินต้มไก่น้ำกันโอ้นั่งดีๆก่อนเถอะครับ
นี่ครับผม เนี่ย
โอ้ว่าสิสดเย็นๆบ่แม่นตัวนี้ฮ้อนครับ
อันว่าซื้ออีหยังก็เว้าว่านั่น
ฮะ
ว่าซื้อว่าจังได
ห่วย
เออ
พยาบาลสายจวดบัวตองสายจวดล่ะครับเอ้ยนี่มาจวดอยู่ในป่าแล้ว
อันพ่อใหญ่นี่ก็ พ่อใหญ่จิตนำเที่ยวสีนวลนำเที่ยวเที่ยวภูเขาเหรอวะหาหน่อยมันสมบูรณ์นี่สมบูรณ์
นะครับแซ่บๆน้ำกันครับ
มาครับมาครับ มากินต้มไก่น้ำกันครับ
ต้มไก่ปลาอย่างดีเลยครับมื้อนี้
เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผมในเด้อครับพังบัวตองสายจวดครับมากินข้าวอยู่ในป่ามื้อนี้ อย่าลืมเด้อครับ
สวัสดีครับวะ
สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บ